สวัสดีค่ะ คอกพิสงวนออโต้คาร์สาขาซีซั่นราชพฤกษ์ Grand Opening สิบสอง เดือน สิบสอง promotion ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ วันนี้ท่านไหนที่มาใช้บริการสาขาใหม่ของเรานะคะจัด promotion ซื้อยางใหม่ทุกรุ่นทุกขนาด สาม แถม หนึ่ง รวมไปถึงการดูแลช่วงล่างรถของคุณนะคะ จัด promotion ลด สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยทีเดียวค่ะ โปรนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม และอย่าลืมติดตาม promotion ดีๆจากแฟนเพจของเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธกิจกรรมจาก Compact Brake ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาจัดกิจกรรมที่งาน Grand Opening ค่ะ สงวนออโต้คาร์นะคะซีซั่นราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์นะคะของ Compact Brake หลายตัวมากๆ ใครที่บอกว่าขับรถยนต์ประเภทไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายซิ่งสายสปอร์ตนะคะขนของหนักๆหรือว่าใช้งานในเมืองนอกเมืองเป็นหลักนะคะ วันนี้เรียนเชิญได้เลยนะคะ สามารถมาเปลี่ยนผ้าเบรกของเราได้เลยนะคะกับ Compact Brake ซึ่งในงานค่ะเรามี promotion นะคะ ไม่ว่าจะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรของ Compact Brake ค่ะ ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าลดเยอะมากๆ ใครที่สนใจเรียนเชิญได้เลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ เรายังมีของพรีเมียมมาแจกให้กับคุณลูกค้าอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ของเรานี้นะคะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะร่มสวยๆนะ หรือว่าจะเป็นนะคะกระติกน้ำแก้วน้ำนะคะที่สำคัญค่ะกระเป๋าสามารถใส่โน้ตบุ๊กได้ ใส่ของอเนกประสงค์ได้นะคะ แล้วก็มีเสื้อสวยๆจาก Compact Brake อีกด้วย ใครที่บอกว่า โอ้โห ของพรีเมียมเยอะขนาดนี้ทำยังไงถึงจะได้ เพียงแค่คุณนะคะมาซื้อ Compact Brake ของเราแค่หนึ่งชุดเท่านั้น ก็สามารถเลือกรับของรางวัลได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เราจัดกิจกรรมนะคะที่สงวนออโต้คาร์ค่ะ สาขานี้นะคะแค่ สอง วันเท่านั้น วันนี้เราก็พรุ่งนี้นะคะ ใครที่สนใจมาได้เลย เน้นย้ำเลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์จาก Compact Brake ของเราลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ
ฉลองเปิดสาขาใหม่คอกพีชสงวนออโต้คาร์สาขาซีซั่นราชพฤกษ์ค่ะ เมื่อลูกค้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกรุ่นของ จี เอส แบตเตอรี่ รับไปเลยค่ะ จี เอส Box Premium แบบนี้ หนึ่ง ใบค่ะ พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง ห้าร้อย บาทค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่คอกพิกนะคะ สงวนออโต้คาร์สาขาซีซั่นราชพฤกษ์ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ พี ที ที Lubricant สำหรับท่านใดนะคะที่มองหาน้ำมันเครื่องเรามีราคาพิเศษเริ่มต้นที่ หกร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ ฟรีค่าแรง ฟรีไส้กรองนะคะ แล้วมาพบกันที่นี่ พี ที ที Lubricant ค่ะ